We've been talking on the phone for
ถึงแล้วล่ะค่ะที่พามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่าน
อันนี้ก็คือคุณลุงสาธรนะคะ
Yeah, I'll stick around. I'll be right beside you.
ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะจะช่วยให้ลุงเนี่ยช่วยพาเข้าไปชมด้านในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับอันนี้เรารวบรวมของไว้เยอะเลยครับของชาวไทย
ค่ะ
คุณลุงไม่อยากรู้จักเลยคะว่าใครบ้างนี่เกดนี่น้ำผึ้งและน้องน้อยค่ะ
พวน อันนี้มีใครบ้างเอ่ย อ๋อ
พร้อมที่จะไปชมแล้วค่ะคุณลุงขา
ค่ะ
ขอบคุณมากเชิญเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เราจะไปดูเครื่องใช้ไม้สอยภายในครัวเรือนของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนะครับท่าน
ค่ะ อืม
เราเก็บรวบรวมเอาไว้ที่นี่ไว้เพื่อให้เด็กได้ดูได้เห็นว่าบรรพบุรุษของเราได้ทำมาเมื่อสมัยโบราณมีอะไรกันบ้างอันนี้เป็นเตาที่เขาตีเหล็ก
ค่ะ
คือสมัยโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าหญิงทอผ้าชายตีเหล็ก
อืม ค่ะ อ๋อ
นะผู้ชายก็ทำเครื่องใช้ไม้สอยภายในครัวเรือนตีเหล็กตีมีดใช้กันไม่มีซื้อไม่มีขาย
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นหม้อข้าวเป็นอะไรที่สำหรับหุงสมัยหุงต้มสมัยโบราณนะครับท่าน ใช้ฟืนใช้อะไรทำก้อนเซาเตาไฟไหเข้าอันนี้เป็นเครื่องมือการเกษตร
อืม
ค่ะ
ของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวนะแต่ที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นภาษาพื้นบ้านคือทุกอย่างเราจะใช้เนี่ยใช้เป็นภาษาพื้นบ้าน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือว่าเราไม่ให้ภาษาพื้นบ้านในสูญหายอันนี้ที่คือเรือนโบราณของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวคือยังเหลืออยู่หลังนี้หลังเดียวนะครับท่าน
ค่ะ อืม
ครับอันนี้เป็นบ้านเรือนโบราณของลุงภูมิมาจริงๆ
ค่ะ
รื้อมาจากข้างวัดหาดเสี้ยว อันนี้นี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวซึ่งเรารวบรวมประวัติของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวเอาไว้ที่นี่ทั้งหมดนะลูกนะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะคุณลุง
อ๋อค่ะถือเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำเหรอคะ
อันนี้เรามาตั้งทีหลังว่าพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำ
อื ม
แต่ก่อนหน้านี้เป็นอะไรคะ
จริงๆแล้วเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าเก่าบ้านหาดเสี้ยว
อ๋อ
อืมค่ะ
<coughs> พอได้สิ้นไหมคำหรือว่าสิ้นทองคำมาจากเมืองเชียงตุง
อ๋อ
นะฮะอันนี้นะครับอันนี้
ค่ะ
ชิ้นนี้เลยใช่ไหมคะ
เป็นของเก่าใช่ได้มาจากเมืองเชียงตุงอันนี้อายุมากกว่า100 ปี
โอ
แต่เราได้มาเมื่อ20
้
กว่าปีที่แล้วพอได้ตัวนี้มาก็เห่อหน่อยว่างั้นเนาะ
ค่ะ
มาลบชื่อเก่าออกเลยพิพิธภัณฑ์ผ้าเก่าบ้านหาดเสี้ยวไม่เอาเลยลูก
150,000 บาทนี่สมัยก่อนแพง
ค่ะ
เอามาเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทองค
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ำใครมามองทำไมเหมือนเงินล่ะพี่ทำไมเหมือนเงินเพราะเปอร์เซ็นต์เงินมัน40 กว่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ทอง 50% เราก็เลยถึงมาทำใหม่ขึ้นมาคือตอน
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ๋อ
นี้
ค่ะ
10 กว่าปีที่แล้วตอนนั้นทองบาทละ 4,600
ค่ะ
ค่ะ
ทำมาทั้งหมด8 เดือนกว่าเสร็จหมดทองไป82
ค่ะ
บาท
อืม
380,000จังหวะเสร็จลูกสาวก็จบมาพอดี
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาแต่งงาน
อ๋อดังลูก
ก็เลยให้ลูกสาวใส่แต่งงานดูนี้คืออะไรคือหมอนป่อง ป่องตามภาษาลาวคืออะไรคือรูบ้านไหนมีลูกสาวอย่างนี้
ค่ะ
คุณแม่ทำหมอนป่อง
อ๋อ
ทำไมต้องมีรูอะคะ
พอลูกโตเป็นสาวหนุ่มไปเที่ยว
ค่ะ
สาวยกหมอนป่องมาวางพร้อมผ้าเช็ดมือเช็ดปาก
ค่ะ
ชายหนุ่มนั่งปั๊บขดสมาธิปั๊บคุยสาวยกหมอนป่องขึ้นมาวางตักสูงถึงหน้าอกหนุ่มเวลาจะคุยสาวเอาหน้าอกก้มนิดนึงอิงมาคุยสาว
อืม
เพราะอีมือสองข้างต้องเอาซุกเข้ารู
อืม อ๋อ
กันหนุ่มมือไว อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการบวชอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
คนว่าโอ้พี่สาธรทำไมไม่มีผ้าเหลืองคือไม่มีผ้าเหลือง
ค่ะ
ผู้ชายหาดเสี้ยวนี่เรากำหนดว่าผู้ชายหาดเสี้ยวเราจะโทษที่อื่นไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อถึงเวลาบวชหญิงสาวซึ่งเป็นคู่รักกันต้องทำกองบวชให้
ค่ะ
ไม่มีผ้าเหลืองมีผ้าถาบริขารผ้ากั้งผ้าคลุมหัวช้างผ้านั่งผ้ากาบพระผ้าหอกคัมภีร์
อืม อืม
แต่ต้องมีข้อแม้ลูก
ค่ะ
ถ้าหนุ่มคนนี้สึกเมื่อไหร่จะต้องแต่งงานกับเรานะอย่างตู้ถัดมานี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตัว
อืม อ๋อค่ะ
นะฮะสาวหาดเสี้ยวสมัยก่อน
ค่ะ
ผู้หญิงหาดเสี้ยวจะเขียนไว้เลยนะฮะ
ค่ะ
จะเคร่งครัดในการแต่งตัว
ค่ะ
ถ้าเป็นหญิงสาวยังไม่ได้แต่งงาน
ค่ะ
จะใส่ซิ่นตีนแดง
อื
ค่ะ
ม
แหงตู้ด้วยผ้าสี
แท้งตู้คืออะไรคะ
ถ้าแต่งงานแล้วจะใส่ซิ่นตีนดำ
โอ้
แหงตู้ด้วยผ้าดำหรือย้อมด้วยหม้อครามจะดูกันรู้
อ๋อ
คุณลุงคะ
เดี๋ยวน้องจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
ตู้คือนม
แท้งตู้คือ
แห้งหมายถึงผูกหรือมัด
อ๋อแห้งไงแห้งแห้ง
แห้งตู้คือเขียนนม
แห้ง
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสผ่านมา
ค่ะ
ก็เรียนเชิญนะครับทุกคนแวะมาเยี่ยมมาชมพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำตรงนี้
ค่ะ
นะครับเปิดชมให้ชมฟรีทุกวันและบรรยายให้ฟังอีกต่างหาก
โอ
นะครับ
ค่ะคุณลุงค่ะ
้
ครับผม
วันนี้น้ำผึ้งนะคะน้องน้อยและน้องเกดก็ต้องขอบคุณคุณลุงค่ะที่คุณลุงพาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำนะคะแล้วก็ได้โอ้โหได้รู้วิถีชีวิต
สาระบันเทิงเต็มไปหมด
ครับผม
ของชาวไทยพวนมากมายเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คุณลุงค่ะ ค่ะ